รถไฟเข้าสถานีรถไฟธนบุรีครับ เมื่อก่อนจะอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนหลังยกที่ให้โรงพยาบาลศิริราชไป
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีธนบุรีผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้อง นำกล่องและโค้ดผู้ถูกต้องด้วยครับ Attention please, this is the station. Please check your belongings before leaving the train. Thank you.
มาตรงนี้ปวดเหี่ยวแล้วครับ เวนนี้ก็มามาเก็บ
ขณะนี้ได้กำหนดเวลาปล่อยขบวนรถที่เวลา สิบจุดเจ็ด ธนบุรีศาลายา และเมื่อขบวนรถออกจากสถานีธนบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่
ก็
สถานีชุมทางตลิ่งชันเป็นสถานีต่อไปขอบคุณครับ
รถหลังสวนธนบุรีครับถึงสถานีธนบุรี เก็บบรรยากาศมาฝากกันครับสำหรับคนที่ชื่นชอบรถไฟ กับสถานีรถไฟธนบุรีครับผม ครับพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ